ไปต่อกันที่งานของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดประจำปี 2566 ครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับค่ำวานนี้โดยงานมีระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2566 ลุ้นรับรางวัลใหญ่ทองคำแท่งหนัก 50 บาท ส่วนนาวากาชาดขนจักรยานยนต์แจก 26 คันตลอด 10 วันรวม 5 ปี กาชาดช่วยชาวสุราษฎร์ธานีเกือบ 32 ล้านบาทครับ เมื่อวานนี้ที่บริเวณเวทีกลางท่าประวานริมเขื่อนแม่น้ำตาปีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดงานของดีเมืองสุราษฎร์ธานีและกาชาดจังหวัดประจำปี 2566 โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดภาครัฐภาคเอกชนและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นณบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีระหว่างวันที่ 3-12 กุมภาพันธ์ 2566 ครับโดยการเปิดงานมีการนำหุ่นยนต์ประดิษฐ์จากนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีมาส่งกุญแจกาชาดผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมนายกเหล่ากาชาดร่วมไขประตูเปิดสู่งานกาชาดนอกจากนี้มีการแต่งกายสร้างสีสันผ้าไทยด้วยครับ
จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันเปิดร้านนาวากาชาดปล่อยลูกบอลกาชาดลงบ่อนาวากาชาดให้ประชาชนร่วมลุ้นโชคจากร้านนาวากาชาดซึ่งคืนแรกนะคะมีผู้ร่วมลุ้นรางวัลอย่างคึกคักรายได้กว่า 200,000 บาทเลยค่ะนอกจากนี้นะคะภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิการรับบริจาคโลหิตมีซุ้มนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนการจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าโอท็อปการแสดงมหรสพแสงสีเสียงบนเวทีและการออกร้านนาวากาชาดค่ะ
ด้านนางอุรสาจินโตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมงานกาชาดนำรายได้สมทบทุนเหล่ากาชาดนำไปช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยและบรรเทาทุกข์ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสเช่นการสร้างบ้านให้ผู้ประสบภัยกว่า 60 หลังและอื่นๆอีกมากมายรวมเกือบ 32 ล้านบาทครับ